สวัสดีค่ะ ร้านเอกชัยการช่างค่ะ วันนี้จะมาคั้นกะทินะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคั้นแบบเกลียวรุ่น8น็อตจ้า ช่วงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ ลูกค้าก็จะ ได้รับชมแบบว่า มะพร้าวจะไม่ค่อยเป็นผงสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามะพร้าวมันอ่อนติดทึนทึกค่ะ เพราะว่าไปซื้อมะพร้าวขูดมาเมื่อสักครู่นี้คนขายบอกว่าแก่หมดค่ะมีแต่แบบทึนทึกค่ะ แต่เราก็ต้องเอามาลองเครื่องให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่าก่อนจะส่งเราต้องมาทดลองการคั้นก่อนทุกตัวเลยจ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามร้านเอกชัยการช่างด้วยค่ะ ทางเพจก็จะชื่อว่าเอกชัยการช่างเครื่องขูดคั้นกะทิสด ส่วนอีกเพจหนึ่งก็ชื่อว่าเอกชัยรุ่งเรืองเครื่องขูดคั้นกะทิสดค่ะ สนใจสั่งซื้อโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0819272403 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขูดเครื่องคั้นเครื่องกระเทาะกะลามะพร้าวเครื่องขูดมะพร้าวเส้นเครื่องคิว ก็มีสินค้านะจ๊ะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ